ครับผมสวัสดีครับกับวันที่ สิบเก้า มกรานะครับกับการวิเคราะห์ข่าวจาก ATFX นะครับวันนี้มาเริ่มที่ข่าวในตารางครับตอนช่วงบ่ายสองนะครับมีดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ นะครับ เมื่อเทียบเดือนต่อเดือนนะครับวงเล็บของเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับบอกว่าน่าจะออกมาดีขึ้นนะครับก็คือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ติดลบ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองตัว ซี พี ไอ เนี่ยจะเป็นตัววัด ของอ่า การเฟ้อนะครับการเฟ้อของค่าเงินนั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดออกมาดีก็หมายความว่าเงินเฟ้อขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนบ่ายสองครึ่งนะครับเป็นของสวิตฟังนะครับเป็นดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับไม่มีตัวคาดการณ์ออกมานะครับแต่ว่าก่อนหน้าคือลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาเป็นหกโมงครึ่งอ่าไม่ใช่หกโมงครึ่งนะครับสี่โมงครึ่งนะครับ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับดัชนี ภาพดัชนีผลิตภาพแรงงานนะครับไตรมาสที่สามนะครับไม่มีไม่มีการคาดการณ์ออกมานะครับแต่ว่าก่อนหน้าคือลบ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาคือห้าโมงเย็นของบ้านเรานะครับยังอยู่ที่เยอรมันแล้วก็ยูโรโซนนะครับเป็นภาวะ ดัชนีภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนะครับจากสถาบันซิลนะครับ ก็สถาบันซิลก็จะออกมาบอก ทั้งของ ฝั่งเยอรมันแล้วก็ของยูโรโซนเลยนะครับ ของฝั่งเยอรมันกับกับยูโรโซนนี่ก็จะเป็นความเชื่อมั่น เศรษฐกิจนะครับจากสถาบันซิลนั่นเองนะครับของเยอรมันเนี่ยออกมาน่าจะมีดัชนีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ จากอันก่อนห้าสิบห้านะครับตอนนี้เป็นหกสิบนะครับแต่ถ้าเกิดฝั่งเป็นของฝั่งยูโรโซนทั้งหมดเลยนะครับไม่มีคาดการณ์ออกมานะครับแต่ว่าก่อนหน้าคือ ห้าสิบสี่จุดสี่ นั่นเองนะครับ ต่อมาครับสองทุ่มครึ่งนะครับเป็นของแคนาดานะครับเป็นยอดขายนะครับภาคการผลิตนะครับเดือนต่อเดือนอันนี้เป็นของเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วนะครับ ออกมาคาดการณ์คือลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งทั้งที่ก่อนหน้าคือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ ยอด ยอดค้าส่งนะครับยอดค้าส่งลง เดือนต่อเดือนนะครับอยู่ที่เดิมนะคือ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับทั้งคาดการณ์แล้วก็ก่อนหน้านะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับดัชนีการค้านมและการผลิตนมโลกนะครับจากของประเทศนิวซีแลนด์นะครับ ไม่มีคาดการณ์นะครับแต่ว่าก่อนหน้าคือ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาข่าวต่อไปครับจากเพจนะครับทันโลกกับ Trader เค พี นะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานที่ผมเล่าข่าวให้ฟังก็คือไบเดนสั่งออกคำสั่งไปมากมายแล้วนะครับทั้งการให้สวมแมสนะครับทั้งการในในเรื่องของคำสั่งต่างๆที่สวนทางกับทรัมป์ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในคำสั่งที่สวนทางกับทรัมป์นะครับก็คือสั่งให้หยุดการสร้างนะครับท่อส่งน้ำมันดิบ Keystone เอ็กซ์ แอล นะครับที่ ทำการสร้างท่อมาในยุคของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ จริงๆแล้วท่อตรงนี้นะครับ จะส่งน้ำมันน้ำมันดิบนะครับ จากรัฐอ่าอัลเบอร์ตาอัลเบอร์ตาของแคนาดานะครับ สู่รัฐเนบราสกาของ อเมริกานะครับ คือตัวท่อตัวท่อนี้นะครับ มีปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมมายาวนานแล้วนะครับ แล้วก็ถูก ให้ถูกสั่งพักถูกสั่งสร้างนะครับ มาในหลาย ๆ รัฐบาลนะตั้งแต่รัฐบาลของโอบามานะครับ รัฐบาลของโอบามาเนี่ย ค่อนข้างที่จะคัดค้านนะครับ ไม่ให้สร้าง พอมาถึงรัฐบาลทรัมป์นะครับ ทรัมป์บอกว่าให้สร้างต่อได้ แล้วก็ยาวนานมาจนถึง รัฐบาลไบเดนนะครับ ไบเดนก็ ออกคำสั่งให้หยุดสร้างอีกแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับทางแคนาดาอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่าก็เป็นการปิดกั้นนะครับ การการส่งออกน้ำมันของแคนาดาเข้ามาสู่อเมริกาเนาะ นะครับ อันนี้ก็ ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวน่าจะมีเดี๋ยวน่าจะมีคำสั่งเซอร์ไพรส์ออกมาอีกนะครับ เพราะว่าไบเดนเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงข้ามกับทรัมป์พอสมควรนะครับ ต่อมานะครับทางเพจนะครับ Bank of Thailand Scholarship Student นะครับ นี่ก็เป็นข่าวของฝั่งสหราชอาณาจักรนะครับ บอริสจอนสันนะครับ เตรียมที่จะ ประชุมนะครับกับผู้นำทางด้านธุรกิจกว่า สามสิบ ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Tesco นะครับ Tesco บี ที บี พี นะ Unilever นะครับ Jaguar Land Rover ทั้งหลายนะครับ เพื่อที่จะ นำเสนอนะครับ แนวทางในการดำเนินงานต่อนะครับ หลังจากที่ออกจาก สหภาพยุโรปแล้วนะครับ หรือหรือหลังจากที่กระบวนการ Brexit เสร็จสิ้นแล้วนะครับ โดยที่เขาตั้งใจนะครับว่าจะทำให้สหราชอาณาจักรนะครับเป็น low tax นะครับ แล้วก็ low regulation low regulation regime นะครับ เหมือนกับสิงคโปร์ก็คือ อ่าแทบจะไม่มีภาษีแล้วก็ความเข้มงวดด้านมาตรการการดำเนินธุรกิจนะครับ น้อยลงนะครับ ไม่ไม่ค่อยสตริกมากนะครับ โดยที่แรกเริ่มนะครับ แรกเริ่มนะครับ เย็นวันนี้นะครับ วันที่ สิบแปด มกราคมก็คือเย็นเย็นเย็นของเมื่อวานนะครับ ก็จะเริ่มด้วยการรายงานความคืบหน้านะครับ เกี่ยวกับวิกฤตโควิดนะครับ แล้วก็แผนการฟื้นฟูประเทศนะครับสองอย่างนะครับ นี่ก็ นี่ก็เริ่มบริก็เริ่มส่งสัญญาณแล้วนะครับ ว่าจะเริ่มเปลี่ยนแปลงประเทศตัวเองไปด้านไหนนะครับผม สุดท้ายนะครับ <coughs> เป็นข่าวจาก Investing นะครับ รายงานมาว่านะครับ ธนาคารกลางของฝรั่งเศสนะครับ เตรียมนะครับที่จะ เตรียมที่จะหยุดการลงทุน นะครับ หยุดการลงทุนจากอุตสาหกรรม จากอุตสาหกรรม ถ่านหินนะครับ แล้วก็เตรียมที่จะลดสัดส่วนการลงทุนในก๊าซธรรมชาติแล้วก็น้ำมันลงนะครับ โดยที่มันจะสอดคล้องกับตัว Paris Agreement นะครับ ที่จะลดที่จะทำให้โลกเป็นสีเขียวมากขึ้นนะครับ คือลดปริมาณการการปล่อยก๊าซที่ทำลายชั้นบรรยากาศของโลกนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันธนาคารกลางของฝรั่งเศสนะครับ มีสัดส่วนการลงทุนอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสองพัน ล้านยูโรนะครับ หรือว่าราวๆ ยี่สิบหกจุดหก ล้าน ยี่สิบหกจุดหก พันล้านนะครับ สองหมื่นสอง สองหมื่นหกพันหกร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ <laughs> ในสัดส่วนการลงทุนพวกนี้นะครับ ก็จะพยายามนะครับ จะพยายามที่จะไม่ลงทุนนะครับ ใน ในบริษัทที่สามารถทำกำไรจากถ่านหินนะครับ มากเกินกว่า สองเปอร์เซ็นต์ มากเกินกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ของกำไรทั้งหมดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะลดสัดส่วนของการถือครองของการถือครองหรือว่าการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้นะครับ ให้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ในปีภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คืออีกสาม อีกสี่ปี อีกสามปีข้างหน้านะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยธนาคารกลางของฝรั่งเศสนะครับ ถือ ถือรวมกันอยู่ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นข่าว เป็นข่าวจากส่วนของผมนะครับ เดี๋ยวขอส่งต่อให้กับคุณนิวได้เลยนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณหนุ่มมากนะคะเดี๋ยวเรามาต่อที่ข่าวของทางอเมริกานะคะก็คนนี้นะคะคุณเจเน็ตเยเลนนะคะถ้าใครจำได้ก็คือเขาเป็นประธานเฟดนะคะเคยเป็นในสมัยของบารักโอบามานะคะตอนนี้เขาเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็คือถ้าโจไบเดนเข้ารับตำแหน่งวันที่ยี่สิบก็คือวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยเขาก็จะกลายมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั่นเองนะคะก็คือในข่าวเนี่ยก็คือเขาออกมาพูดสนับสนุนเกี่ยวกับแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของคุณโจไบเดนนะคะที่มีแผนที่จะทำกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือนการยืนยันความเชื่อมั่นนะคะว่าถ้าคุณโจไบเดนได้รับตำแหน่งแล้วมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้น่าจะได้รับการอนุมัติเร็วๆนี้นะคะก็อาจจะเป็นแผนสิบวันแรกในการทำงานของโจไบเดนเลยนะคะอันนี้ก็ให้ความมั่นใจของนักลงทุนมากขึ้นนะคะแล้วต่อมาก็จะมาเสริมข่าวเกี่ยวกับทางอังกฤษนะคะเมื่อกี้คุณหนุ่มอ่านข่าวไปเนาะว่าอังกฤษเขาตอนนี้เขากำลังประชุมแล้วก็จะหารือกันว่าประเทศจะเดินหน้าไปทางไหนนะคะส่วนอันนี้จะเป็นภาคธุรกิจของอังกฤษนะคะเขาก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยช่วยบริษัทรถไฟยูสตาร์นะคะบริษัทรถไฟยูสตาร์เนี่ยก็คือเขาจะเป็นบริษัทรถไฟความเร็วสูงนะคะวิ่งจาก ลอนดอนนะคะประเทศอังกฤษไปที่ปารีสฝรั่งเศสนะคะแต่ช่วงโควิดมาเนี่ยก็ทำให้ไม่มีคนเดินทางแล้วก็ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาออก กฎมา มาว่าถ้าผู้เดินทางมาจากสหราชอาณาจักรน่ะต้องกักตัวอย่างน้อยเจ็ดวันนะคะถ้าจะมาที่ปารีสฝรั่งเศสนะคะก็เลยทำให้ไม่มีใครใช้บริการบริษัทยูสตาร์นะคะไม่มีใครใช้รถไฟเลยนะคะก็ทำให้บริษัทเนี่ยกำลังจะล่มล้มละลายนะคะก็เลยเรียกร้องขอให้รัฐบาลช่วยนะคะข่าวนี้อาจจะไม่ได้กระทบกับกราฟโดยตรงนะคะแต่ว่ากระทบกับตัวเศรษฐกิจโดยรวมด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็วันนี้นะคะข่าวสุดท้ายที่มิวจะอ่านนะคะอันนี้มิวทำมานะคะเป็น ในสัปดาห์เนี่ยจะมีการรายงานผลประกอบการในไตรมาสที่สี่นะคะที่น่าสนใจก็จะมีอยู่สามบริษัทนะคะที่มิวทำมาก็คือบริษัทแรกก็จะเป็น Netflix เนาะ Netflix เนี่ยก็จะประกาศ รายงานผลประกอบการในไตรมาสที่สี่วันที่สิบเก้านี้นะคะก็คือวันนี้แต่ว่าจะประกาศหลังตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาปิดนะคะซึ่งตัวเลขคาดการณ์กำไรประจำไตรมาสเนี่ยก็อยู่ที่ หกจุดหกสอง พันล้านดอลลาร์นะคะส่วนตัวเลขคาดการณ์การปันผล กำไรต่อหุ้นเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามสอง ดอลลาร์นะคะแล้วอีกบริษัทหนึ่งนะคะก็คือบริษัท Intel Intel เนี่ยจะประกาศวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมมาประกาศพร้อมกับบริษัท ไอ บี เอ็ม นะคะอ่า Intel เนี่ยตัวเลขคาดการณ์ประจำไตรมาสอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ พันล้านดอลลาร์นะคะส่วนตัวเลขคาดการณ์การปันผลกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะแล้วก็ ไอ บี เอ็ม เนี่ยตัวเลขคาดการณ์ประจำกำไรประจำไตรมาสอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้าห้าแปด พันล้านนะคะส่วนตัวเลขคาดการณ์การ ปันผลกำไรต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ดอลลาร์ต่อหุ้นนะคะซึ่ง Netflix Intel แล้วก็ ไอ บี เอ็ม เนี่ยตัว โบรกเกอร์ ATFX นะคะอันนี้เป็น Netflix เนาะเราก็มีให้เทรดนะคะ ไอ บี เอ็ม ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ Intel ด้วย นะคะก็ ในสัปดาห์นี้นะคะข่าวตามตารางเนี่ยจะค่อนข้าง ค่อนข้างให้ความสนใจน้อยเนาะเพราะว่าสัปดาห์นี้จะมีการรับตำแหน่งของคุณโจไบเดนนะคะก็คือพรุ่งนี้นี่เองแล้วก็ให้ทุกท่านระวังเรื่องเกี่ยวกับ การประท้วงก่อจลาจลนะคะของ ผู้ประท้วงอาจจะมีการติดอาวุธเข้ามาด้วยของกลุ่มที่สนับสนุนทรัมป์นะคะเพราะว่าตลาดในช่วงพรุ่งนี้น่าจะผันผวนกันน่าดูนะคะสำหรับการวิเคราะห์กราฟวันนี้ก็ยังไม่มีตัวไหนที่เล่นน่าสนใจนะคะแต่ว่าก็ มีแค่ข่าวเรื่องเกี่ยวกับการประกาศ ผลประกอบการไตรมาสที่สี่ของสามบริษัทในสัปดาห์นี้นะคะแล้วก็ข่าวทั่วไปนะคะสำหรับการรายงานข่าววันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ